ภาพยนตร์ที่จะฉายให้ชมต่อไปนี้ นักศึกษาโปรดสังเกตให้ดี
恭喜发大财，恭喜路精彩。
最好个写过来，无好个写到位，你对人无关。
คำตอบคือ 3 คลิป คลิปที่ 1 คือหนุ่มสาวช่วยติดคำอวยพร คลิปที่ 2 เป็นคลิป 3 หนุ่มชูป้ายคำอวยพร และคลิปสุดท้ายคือคลิปที่กลุ่มหนุ่มสาวยกคำอวยพรอวยพรให้แก่ผู้ชม ที่นำภาพยนตร์เพลงมาเป็นตัวอย่าง ก็เพราะว่าภาพยนตร์เพลงเป็นตัวอย่างที่เข้าใจง่าย ภาพยนตร์เพลงนี้จะประกอบด้วยคลิปของหนุ่มสาวที่ร้องเพลง แต่ละคลิปแต่ละคลิปก็จะนำมาประกอบกัน การประกอบกันเช่นนี้ ในทางการผลิตภาพยนตร์เราเรียกว่าการตัดต่อ หมายถึงสิ่งที่เราถ่ายเป็นคลิปดังที่เราได้เรียนได้ทำความเข้าใจไปในครั้งที่แล้ว เรานำคลิปแต่ละคลิปมาต่อต่อต่อกัน คลิปใดยาวเกินไปเราก็ตัดทอนให้สั้นลง คลิปใดสั้นลงเราก็นำคลิปอื่นมาต่อให้มันยาวตามความต้องการ ดังนั้นกระบวนการขั้นตอนนี้เราจึงเรียกว่าการตัดต่อ การผลิตภาพยนตร์หนึ่งเรื่องก็เหมือนกับการเล่าเรื่องอะไรสักเรื่องหนึ่ง เหมือนการเขียนบทความหนึ่งบท เพราะฉะนั้นคลิปแต่ละคลิปดังที่กล่าวไว้แล้วก็เหมือนข้อความแต่ละประโยค ที่เอามาเรียงร้อยต่อกันจนเป็นบทความหนึ่งชิ้น ภาพยนตร์จึงเป็นการเล่าเรื่องหนึ่งเรื่อง ภาพยนตร์เพลงมีเพลงเป็นเนื้อเรื่องอยู่แล้ว ดังนั้นการนำคลิปมาต่อต่อกันจึงเข้าใจได้ง่าย
เอาละครับมาถึงที่นี่แล้วก็อย่าลืมอธิษฐานขอพรขอโชคขอลาภขอให้ไม่เจ็บขอให้ไม่จนขอให้ค้าขายเจริญรุ่งเรืองขอให้ได้คู่ขอให้ความรักมั่นคงขอลูกขอให้ชีวิตไร้อุปสรรคขอเสริมดวงขอให้เดินทางแคล้วคลาดขอให้มีบริวารขอให้มีผู้ใหญ่ดูแลขอให้ได้ใบดำขอให้สอบติดขอให้สงบสุขขอให้ชนะคดีความขอให้มีชื่อเสียงโด่งดังขอให้ชีวิตร่มเย็นเป็นสุขเอ้ย
แต่ถ้าหากเป็นเรื่องใหม่ เราคงจะต้องคิดวางแผนกันก่อน ว่าเราจะเริ่มต้นเล่าเรื่องนั้นอย่างไร ต่อเนื่องอย่างไรและจะมีจุดจบที่ใด ทั้งหมด การเล่าเรื่องนั้นมีจุดประสงค์อะไรให้เกิดแก่ผู้ชมภาพยนตร์เรื่องนั้นๆ
สาธุ
ที่เล่ามาทั้งหมดก็คือการเขียนบทนั่นเอง
อยากได้อะไรก็แค่เล็งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชอบ
วิธีการเล่าเรื่องและเรื่องราวทั้งหมดก็คือบทภาพยนตร์
แล้วก็ไปอธิษฐานขอเอา แล้วก็หยอดตู้สักหน่อย สบาย
บทภาพยนตร์จึงเปรียบเหมือนต้นทางความคิดของการเล่าเรื่องผ่านภาพยนตร์ ด้วยรูปลักษณ์ สีสัน โฟกัส และขนาดของภาพต่างๆ ดังที่เราเคยเรียนรู้กันมาในคราวที่แล้ว ว่ากล้องมือถือนั้นก็สามารถที่จะใช้ทดแทนกล้องถ่ายภาพยนตร์และวิดีทัศน์ได้ หากว่าเรารู้จักเทคนิคและการปรับใช้มันเป็น ในบรรยากาศที่เดียวในบทภาพยนตร์บทเดียว เราสามารถที่จะสร้างสรรค์ภาพหรือว่าวิดีทัศน์หรือภาพยนตร์ของเราออกมาได้หลายหลากลีลาและอารมณ์ จากสีสันจากคุณสมบัติของการสร้างสรรค์ภาพที่เราคิดขึ้น จากนั้นเราก็จะนำไปเรียงลำดับด้วยการตัดต่อในกระบวนการต่อไป เมื่อเข้าสู่กระบวนการตัดต่อ วัตถุดิบสำคัญ 5 ประการของการตัดต่อได้แก่ 1. ภาพต้นฉบับ 2. ภาพประกอบ 3. ดนตรีประกอบ 4. เสียงบรรยาย และสุดท้าย 5. เทคนิคพิเศษ โปรแกรมตัดต่อที่นำมาเป็นตัวอย่างนี้คือโปรแกรม KineMaster เป็นโปรแกรมตัดต่อในมือถือ ซึ่งอาจจะมีโปรแกรมอีกมากมายทั้งในมือถือและในคอมพิวเตอร์ อย่างไรก็ตามหลักเกณฑ์พื้นฐานของ 5 องค์ประกอบ ก็จะเป็นหลักเกณฑ์พื้นฐานทั่วไปของการตัดต่อในทุกๆโปรแกรม ซึ่งเมื่อเราเข้าใจแล้วก็จะฝึกฝนการตัดต่อไม่ยาก ในโอกาสต่อไปหากสถานการณ์โควิดคลี่คลาย พวกเราก็คงจะได้มาฝึกรู้และฝึกเรียน ฝึกฝนทักษะในการตัดต่อด้วยโปรแกรมขนาดเล็ก และโปรแกรมขนาดใหญ่ในห้องสตูดิโอต่อไป นี่คือตัวอย่างของการถ่ายทำวิดีโอ มีลักษณะของคลิปประเภทต่างๆ จากนั้นก็นำมาเรียงร้อยลำดับต่อเนื่องกัน แล้วใส่คำบรรยาย ใส่เสียงเพลง แล้วก็ใส่ภาพประกอบ
สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็ ขออนุญาต นำชม ชีวิตชาว ริมคลองทั้งหลายนะครับ ชาวลุ่มน้ำ
ดร.เมื่อนักศึกษาเข้าใจพื้นฐานของหลักการผลิตภาพยนตร์และวิดีทัศน์ นักศึกษาก็สามารถผลิตหนังสั้นได้ด้วยตัวเอง ด้วยอุปกรณ์ในราคาจำกัด และด้วยทีมงานขนาดเล็ก อย่างไรก็ตามคุณภาพของหนังสั้นที่เราผลิตเอง อาจจะมีคุณภาพที่ด้อยกว่าอุตสาหกรรมภาพยนตร์อยู่มาก ซึ่งก็เป็นความจริงและเป็นข้อจำกัดซึ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่การเรียนรู้หลักการผลิตภาพยนตร์และวิดีทัศน์ จะสามารถทำให้นักศึกษานั้นผลิตผลงาน หนังสั้น หรือทำบันทึกไดอารี่ หรือเรื่องราวต่างๆได้อย่างสนุกสนาน และสามารถทำให้นักศึกษาเข้าใจกฎเกณฑ์พื้นฐานของการผลิตสื่อและการใช้งานในแวดวงของนิเทศศาสตร์หรือวงการสื่อสารมวลชนก็ได้